สิมาสิมาแต่ว่าไปซะแท้นี่ไปเบิ่งกันบ่ ไปซะแท้นี่ไปเบิ่งกันบ่ครับ ปฏิทินถึงวันที่สิบสี่ สิบห้านี่แหละครับ ขอบพระคุณครับผม มีคนใจดีส่งดาวให้หนึ่งพันดวงขอบพระคุณครับ แต่อเมซอนแล้ว ขอบคุณครับผมกำลังเก็บของเดินทางต่อครับ สายตาฝากฟ้ากว้างไกล เอาดวงใจฝากนกฝากกา เอาน้ำเสียงฝากสายลม มา เป็นวาจา ขอบคุณพี่อุ้ยมาแถมอีกห้าสิบดวง ฟังเสียงเราเสียงหัวซื่อๆกันนะฟังขอบคุณครับ เมื่อไหร่จะมาพิษณุโลกอุ้ยไม่มีเจ้าภาพแถวนั้นเลยครับมี น่าจะใกล้สุดน่าจะกำแพงเพชรครับวัดทุ่งสนุนเดือนวันที่สองมีนานะครับ โอ้แพ้แพ้สนิท ไม่อยากคิดแต่ใจไม่อาจถอน สองสาม หนึ่งสอง อันใดสิมาสาแก้วอีกน้อเบิ่งในคิวเลยครับผม บอยก็จื้อบ่ได้ปานใด บ่ได้รับงานเองช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยไอ้นี่สองปีแล้วครับแต่ก่อนรับงานเองนี่จำได้หมดครับ มื้อใดสิไปไสนี่บอกพี่น้องได้ทันทีเลยแต่ว่า ตอนนี้ให้คนรับเบิ่งคิวให้เลยก็เลย เวลาพี่น้องถามคิวมาอาจสิตอบได้บ่ทันทีนะครับ อาจจะตอบไม่ได้ทันทีต้องเข้าไปดูในสมุด สบายดีลูกมีคิวเมืองเลยบอโอ้ปีนี้บ่ได้ไปทั้งเมืองเลยเลยครับผมพี่น้องจังหวัดเลยลืมผมแล้วบ่ พี่น้องจังหวัดเลยลืมผมแล้วบ่จัก